สวัสดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง เขาก็เขียวเริ่ม สูงแน่แล้วครับ ฮ่าบรรยากาศเป็นตาออกต่อนกตูมนะพี่น้องฝนปล่อยๆครับเขาเริ่มเขียวแล้ว แต่ยังท่านออกอยู่ครับยังท่านออกไปล่องต่อเบิ่งครับเห็นแต่ ในคลิปเพิ่นต่อเนาะครับเนาะเขาดีขนาดครับ ยังท่านวางครับพี่น้อง ครับเดี๋ยว ติดตามชมนำกันครับว่า มีผลงานบ่ ตัวนี้กำลังว่านครับพี่น้อง นกเป็ดลงกินจนเบิดครับ กุหยอกแต่นกเป็ดแหละครับช่วงนี้พอได้ อยู่ครับโตสองโตครับ บานสิไปล่องเมืองนกตูมครับพี่น้อง ครับคนก็ตกคู่มือครับหันตกบ่แห้งลิ้นปล่อยๆคู่มือเลย บรรยากาศเป็นตะเขาดีขนาดครับนก ไปติดตามน้ำกันครับ หลีนำกับบ่ท่านครับพี่น้อง นั่นครับนั่น อยู่ระยะเจ็ดสิบเมตรครับ หมอบลงเลยครับพี่น้องปลดเซฟเลย เมื่อกี้นี่มันเห็นผมครับพี่น้อง หลีนำกับบ่ท่านครับ มันบินมา ก็เลยบินไปลงไกลเติบครับ นะครับ ผมจะลองเสียงมันเนาะครับพี่น้อง ลองครับเอาหัวเลยเนาะครับเนาะ คือสั่นแท้ละ ปืนตั้งอยู่ประมาณเจ็ดสิบเมตรครับ ถือครับพี่น้อง ไปเลย ยิงหัวพะนะอาดลาดแล้วครับพี่น้องครับ อ่า ออกมาต่อฤดูกาลแรกครับพี่น้อง บ่ได้ยิงเช็คเบิ่งปืนจักเทื่อหรอกครับแต่เอามันยิงเบิ่ง เทิงกับปืนมีน้ำมันแน่เนาะครับเนาะขออ่างเนาะแนวยิงบ่ถือ ระยะยิงประมาณหกสิบถึงเจ็ดสิบเมตรครับเมื่อกี้ ก็เคยยิงอยู่นะครับบ่ปัญหาพลาด ว่าละเป่าหน่อย พลาดแล้วครับพี่น้อง <laughs> กำลังว่าสิเมียนปืนเป็นห้องตุ้งตุ้งอยู่นี่ มันหมอบอยู่ถ้ามันยืดข้อขึ้นไข่อยู่ โอ้ยเปิดขึ้นที่แรก บินมาหาเว้ย มันเห็นก็ได้หลบ ลำโพงก็บ่ดัง ลำโพงก็ดังคอยหลาย ออกนี้ได้อีตัง กลางกับบานมึงเลยออกนี้จากกูไหม มันสิยืดข้อมันนี่ไปจาก พูดพูดพูด โอ้ยไปซื้องัวแท้ล่ะ อันนี้เห็นหัวเผลอๆอัดเขากันแท้อยู่แต่ว่ามันไปทางงัวบ่โล บ่กล้ายิงดอก บ่กล้ายิงมันไปทางงัวหลาย นั่นแหละมันหัวแดงจริงคืงอยู่นั่น อย่ามันสแลบขึ้นดิ หมากับพ่อหมา หัว แต่มันก็บังอยู่ล่ะ มันบ่ยิงบ่ได้ยิงเลย จักบ่ตีงอยู่ ถืออยู่ว่าจักเว้นคือบ่บิอ๋อเนี่ยบ่ถือ บ่ถือ <laughs> อยู่หกหลาย ยิ่งอยู่หกหลาย อืม บินมาแล้วครับพี่น้องครับ เวลาลงให้ไปแล้วครับเขามันสูงครับ เขาค่อนข้างสูง ยิงบ่ถือครับพี่น้องเอ้ยว่างั้น ขี้ลายคัก มันมาให้แก้มืออยู่ครับแต่ว่าบ่ฮู้สิได้ยิงบ่ นกกะขุนอยู่ครับเฮ็ดมันตื่นก่อนครับ ปืนบ่ได้เช็คเบิ่งนะครับเอามาก็ยิงเลย อาบน้ำมันโผดบ่พี่น้อง บินลงตรงนี้แหละครับตรงไห้นั่น ฝากใหม่ไปครับ ท่านเห็นหัวโผล่เลย บ่มีหุ่นครับเปิดแต่ลำโพงครับ เขาดีขนาด เขามาแบบบ่ตั้งรักเลยครับเทื่อแรกครับ เขามามันเห็นผมก่อนมันก็เลยบินหนีครับ มาแล้วครับมา นั่นครับนั่น ปลดเซฟเลยครับ มากับพ่อมาพี่น้องเอ้ย นกบ่เข้า เห็นแต่กอหญ้าติงครับ นั่นนั่น บ่ยิงเป้าบ่ชัดเจน บ่โดนอีก เป้าบ่ชัดเจนครับพี่น้อง ไปอาดลาด โอ้ยปวด ตัวนี้ไกลแห้งครับ เอ้ย ร้อยห้าสิบเมตรพุ่นบาท โอ้ยอันเด็ก
มาเอา
อย่าตีงอย่าตีง คือหมอบลงเลย
ไม่รู้หมา
เออ อยู่ไกลเติบเลย
อันนี้มันคอยหมุนนะอันนี้ มันคอยยาง
ระยะจักเมตร
ไม่เห็นหมา หมาอะไรก็คือ
สามนัดแล้วนกตัวนี้ โอ้เกือบแตกไก่ ได้จริงก็ได้ละ
อืม มันหันหน้ามาบ่เห็นซ้ำนี่
ขาดออกจากกันนะบ่เห็นนะบัด
อืม น้องสิมาหัวไอ้หา
เออ โอ้ย
เรียบร้อย
ไปเก็บไป อ่า ลูกน้องไปเอาเดี๋ยวบาด ลูกน้องผมกัดเดี๋ยว โอ้ปืน บ่ได้เช็คมึงครับบ่ได้ยิงโดนนะ ครับแต้มหนึ่งครับเปิด ลูกน้องคาบหนี้ละบาด ครับผมไว้พอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้แหละครับ เปิดฤดูกาลแรกครับตอนนกตูมเดี๋ยวจะไปจัดอยู่ครับ มือได้ว่างกันครับช่วงนี้ก็เฮ็ดเวียกครับบ่มีเวลาไปครับนี่ก็อยู่หน้าเจ้าของครับเลยลองต่อเบิ่ง เขาอยู่ครับเขาดีอยู่ครับ สวัสดีครับ